สวัสดีครับผมเสาตุลามาอีกแล้วครับผมวันนี้เข้าครัวทำอาหารจานเดียวครับผมเป็นกะเพราราดข้าวไข่ดาวครับผม นะฮะ จะทำแบบง่ายๆสบายๆนะฮะ มัน เป็นตำนานคำพูดของ เมนูสิ้นคิด นะครับ นะ เมื่อก่อนนี้เวลา ไปไหนมาไหนปั๊บเมนู กินอะไรกะเพราไข่ดาว นะครับผม แต่วันนี้จะทำ เมนูนี้นะฮะ พริกกระเทียมนะฮะกระเทียมแกะกลีบใหญ่นะฮะ กระเทียมกลีบใหญ่ นะมีอะไรก็ ดึงออกมาใช้ครับผม ผมใช้พริก12เม็ดครับผม กระเทียม5กลีบ ง่ายๆนะครับผม กระเทียม5กลีบพริก12เม็ด เพราะผมชอบเผ็ด ใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดจำนวนลงนะครับผม สบายสบายเข้าครัวทำเองนะครับผมไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยนะฮะ เตรียมครกครับผม ผมจะโขลกเอา นะฮะ บางทีก็ สับ บางทีก็สับบางทีก็โขลกแล้วแต่ความสะดวกนะฮะ ถนัดทางไหนใช้ทางนั้นครับผม นะโขลกพอประมาณนะครับ โขลกพอประมาณ เป็นเมนูสิ้นคิด <laughs> ไม่รู้ใครพูดเหมือนกันนะฮะ แต่เวลา อะไรก็ กระเพราไข่ดาว มันก็ง่ายนะฮะมันเป็น เมนูที่ติดปากคนไทยเลยนะฮะเป็นเมนูคู่ครัว หรือเมนูประจำร้านอาหาร ร้านอาหารตามสั่งทั่วไปร้านอาหารทั่วไปต้องมีกระเพรานะฮะ เพราะฉะนั้นแสดงว่า เมนูนี้ มันมีอะไรดีแน่นอน สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเฮิร์บของเราครับผม พวกพริกขี้หนูสวนนี่แหละพริกขี้หนูกระเทียม ใบกระเพราของเรานี่แหละครับ เป็นเฮิร์บที่ดีมากๆเลย เป็นสมุนไพรดีมากๆครับผมนี่ใบกระเพราครับผมใบกระเพรา สดๆเลยนะฮะ แล้วนี่ก็เป็นเนื้อหมูนะเนื้อหมูอันนี้จะหั่นเป็นชิ้นเอานะฮะไม่ใช้หมูสับ ใช้หมูเนื้อแดงเลยนะฮะ หั่นบางๆนะฮะตั้งกระทะให้ร้อนเลยครับผม เทน้ำมันลงไปครับผม ใส่น้ำมันลงไป ช่วงนี้ผมจะเร่งไฟนะฮะ เพิ่มความร้อนให้กระทะนะครับผม ต้องการให้น้ำมันมันร้อนจัด นะครับ ทอดไข่ดาวก่อนเลยครับผม นะฮะ ไข่ดาวฟูสวย น่าทานครับผม ร่อนไฟน้ำมันใส่เข้าไปครับผม เห็นไหมฮะ ฟูสวยน่าทานมาก แล้วก็จะได้ ไข่ดาว แล้วก็ไข่แดงจะเป็นยางมะตูมนะฮะ นี่พักไว้ก่อนนะครับผม เราจะได้กลิ่นไข่ดาวด้วยนะฮะเวลาผัด นะครับผม เคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนะครับ เวลาเราผัด ใส่พริกลงไปเลยครับ พริกกระเทียม ผัดให้หอมเลยครับผมนี่นะฮะ ผัดให้หอมให้ไม่กลิ่นฉุน เป็นกลิ่นของอันนี้ปกติอยู่แล้วครับ เป็นกลิ่นของผัดกะเพรานะฮะมันจะได้กลิ่นของมันเองโดยธรรมชาติเลยฮะ เชย ขนาดเราผัดเองเราต้องจามใส่หมูเลยครับผม ใส่หมูลงไปผัดนิดหน่อยครับ คือทำอาหารจานเดียวไม่ต้องเยอะ คือทำพอราดข้าวกินนะฮะ พอประทังชีวิตได้หนึ่งมื้อนะครับผมเมนูง่ายๆเมนูสิ้นคิดนี่แหละ อยู่กับช่วงโควิดแบบนี้เราต้อง ทำอะไรที่ง่าย นะฮะมีวัตถุดิบอยู่ในตู้เย็นดึงออกมาทำนะฮะ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องหรูหราแล้ว มีปรุงรสชาติครับผมนี่น้ำตาลนะครับผมอย่าเข้าใจผิดนะครับน้ำตาล1 ช้อนครึ่ง นะฮะ แล้วก็น้ำปลาครับผม น้ำปลาโชยกลิ่นหอมเลยครับผมโดนความร้อน ตาติดไปด้วยซีอิ๊วขาวโอ้ยซีอิ๊วดำครับผมพูดผิด ซีอิ๊วดำนะฮะแล้วก็คนคนคนให้เข้ากันนะฮะให้น้ำตาลละลาย เห็นไหมความเหนียวความข้น มันจะดูดเข้าไปในเนื้อหมูนะฮะที่เราหั่นเป็นชิ้น เวลาเคี้ยวแล้วได้รสชาตินะฮะ ได้รสชาติทั้งกลิ่นกระเทียมพริก ใบกระเพรา นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ปรุงรสชาติเสร็จแล้วนะคั่วหมูให้สุกผัดหมูให้สุก แค่นั้นเองครับผม ตุ๋นนิดหน่อยตุ๋นนิดหน่อย ให้เนื้อหมูมันสุกนะฮะ พระเอกมาแล้วครับผม ใบกระเพรา นี่พระเอกมานี่แสดงว่า หนัง ก็ เพิ่มความเข้มข้นของหนังนะฮะ เหมือนกันเลยครับผมการทำอาหารก็เหมือนกัน เมื่อพระเอกมา ความเข้มข้นของเนื้อเรื่องความเข้มข้นของ รสชาติ มันจะอยู่ ในกระทะ ผัดแค่พอยุบนะฮะ ผัดแค่พอ ใบกระเพรายุบตัวแค่นั้นเองมันจะได้หอมเวลาเราทานนะฮะ กลิ่นหอมมากเลยเนี่ย สุดยอดสุดยอด เมนูที่ง่าย อยู่คู่ ครัวไทยเรามาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับผม ทุกวันนี้ก็ไปดัดแปลงทำนู่นทำนี่กะเพราอะไรสารพัด นะฮะ หลายสิ่งหลายอย่าง นะฮะวิถีอาหารก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป เทคโนโลยีเข้ามา เสร็จเรียบร้อยราดข้าวเลยครับผม โอ้โห สุดยอดสุดยอด เป็นอะไรที่น่าทานมากครับผม ง่ายสุดๆ เมนูคู่ครัวไทย ตามด้วยไข่ดาว สุดยอดครับผม ลองไปหัดทำนะฮะ ถ้าทำไม่เป็นก็หัดทำไปเรื่อยๆ ก็เป็นเองนะฮะ ช่วงนี้เวลานี้เราต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับผม เราต้องช่วยเหลือตัวเอง ทำอะไรด้วยตัวเองนะครับ ให้มันถึงเวลา ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ทุกคนเดือดร้อนหมดครับผม ทุกวันนี้ ทุกคนเดือดร้อนครับ มากเลยครับ ก็ต้องดูแลตัวเองนะฮะ ออกกำลังกายนะฮะ ดูแลตัวเองให้ดีๆ รักษาสุขภาพกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะ อย่าลืมกดติดตามนะครับ JPB เสาตุลาฟู้ดนะฮะ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไร กดกระดิ่งรอเลยครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดลงมาให้ดูกันเรื่อยๆ ครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม